ข้อครหาว่าผมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมเนี่ยมีมาโดยตลอดนะครับผมคิดว่า เราเราต้องพยายามมองนะฮะ นิสิตนักศึกษาเยาวชนเนี่ยเขาเป็นตัวของตัวเขาเองเขามีความรู้ความสามารถเขามีเสรีภาพในการเลือกที่จะแสดงออกแบบใดนะครับเอ่ออย่าไปคิดว่ามีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเขานะครับเอ่อถ้าถ้าผมเป็นนิสิตนักศึกษาเองผมก็เสียใจที่ ไม่คนมักจะมองว่ามีใครอยู่เบื้องหลังตลอดนะครับทั้งนั้นที่จริงๆก็เขาเขามีวิจารณญาณของเขาเองเขามีสติปัญญาเขามีการครุ่นคิดของเขาได้เองครับแล้วถ้าหากมีรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชน ยืนยันกับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับว่า ผมนะครับและคุณธนาธรจะออกไปต่อต้านการรัฐประหารครั้งนี้อย่างถึงที่สุดแน่นอน
สุดท้ายแล้วเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะในเรื่องของการ
ครับ ครับ
แก้ไขในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมได้ทำความเห็นส่วนตนโดยสังเขปเอาไว้รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า หน้านะครับก็มีหลากหลายประเด็นนะฮะแล้วก็บางประเด็นก็เห็นตรงกันกับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ บางประเด็นก็เห็นค้านจากกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หลากหลายประเด็นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของหมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถแก้ไขได้ไม่ได้ต้องห้ามนะครับแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็มีการแก้ไขมาแล้วนะครับแล้วถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแก้เพื่อให้มันสอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยมันก็ต้องแก้ได้นะครับทั้งนี้ภายใต้กรอบระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สภาเดี่ยวนะครับผมสนับสนุนให้ต่อไปนี้ประเทศไทยควรจะมีสภาเดี่ยวได้แล้วนะครับเรื่องของ เพิ่มเติมบทบัญญัติเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหารเข้าไปในรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของการแก้ไขที่มาขององค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของระบบการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมไปถึง การแก้ไข ระบบกระบวนการนิติบัญญัตินะครับที่จะเพิ่มอำนาจให้กับสภามากยิ่งขึ้นเพิ่มบทบาทให้กับฝ่ายค้านมากยิ่งขึ้นตลอดจนการสร้างหน่วยงานใหม่ๆเช่นผู้ตรวจการกองทัพนะครับผู้ตรวจการศาลนะครับความเห็นทั้งหลายเหล่านี้ผมเขียนเอาไว้อยู่ใน ความเห็นส่วนตนนะครับแล้วก็ถ้าหากมีโอกาสในวันนี้ก็จะขออนุญาตประธานสภาลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
อาจารย์คะในมุมของอาจารย์สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราหรือว่าการยกร่างมันจะเป็นไปได้ได้เร็วกว่าและเป็นไปได้ได้จริงกว่าคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆมันทำพร้อมๆกันได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือว่า ตอนนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์นะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีสสรเพื่อไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเข้าสภานะครับก็ถกเถียงกันว่าจะเอารูปแบบที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอหรือเอารูปแบบของพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอก็เดี๋ยวถกเถียงกันนะครับแต่กว่าจะมีสสรนะครับ กว่าจะไปประชามติให้ให้มีสสรกว่าจะเลือกตั้งสสรกว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กว่าจะผ่านรัฐสภากว่าจะผ่านประชามติกว่าจะออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆกว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่แบบสมบูรณ์แบบเนี่ยผมคิดว่าเผลอๆรัฐบาลชุดนี้อยู่ครบสี่ปีไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยระหว่างทางก่อนที่มันจะไปถึงวันนั้นเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขรายมาตราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราที่มันเป็นปัญหาจริงๆของระบบรัฐธรรมนูญ หกสิบ ไม่ว่าจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและความชอบด้วยกฎหมายของประกาศคำสั่งคสช.เอาไว้ตลอดกาลเรื่องของการยกเลิกสวสองร้อยห้าสิบคนกลับไปใช้ระบบสวปกติมีอำนาจตามระบบปกติไม่ต้องมีอำนาจเรื่องนายกไม่ต้องมีอำนาจเลือกเกี่ยวกับกฎหมายปฏิรูปประเทศนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองนะครับหรือถ้าไปให้ไกลกว่านั้นถ้ามีโอกาสก็ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขการได้มาซึ่งองค์กรอิสระด้วยระหว่างทางจนกว่าจะไปมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราสามารถ กระทำการแก้ไขรายมาตราในสิ่งที่จำเป็นได้เพื่อให้บรรยากาศการเมืองไทยมันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทยอยกลับเข้าสู่ระบบปกติ
ข้อเสนอของนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่อยู่ข้างนอกนะโดยเฉพาะการผลักเพดานขึ้นไปข้อเสนอเหล่านี้ควรจะได้รับการถกเถียงในสภาด้วย
ผมผมเห็นว่าสภาเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับที่ชุมนุมกันทั่วประเทศแล้วเดี๋ยวก็คงจะมากขึ้นอีกในวันที่ สิบเก้า กันยาและเดือนถัดๆไปนะครับประเด็นหนึ่งที่เขาพูดกันก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเมื่อนอกสภาพูดแล้วนะครับในสภาในฐานะผู้แทนประชาชนนะครับก็เป็นสิทธินะครับและผมเห็นว่าเป็นหน้าที่ด้วยที่จำเป็นจะต้องพูดนะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองใดๆทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายใต้ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับตามกรอบกติกาของรัฐธรรมนูญทุกอย่างนะครับ
หลายคนติดตามจับตาดูบทบาทของอาจารย์ปิยบุตรหลังจากนี้ค่ะว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเป็นกรรมาธิการแล้วโอกาสที่จะไปเคลื่อนไหวนอกสภาหรือว่ามีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ครับก็จริงๆผมก็ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอายุอีกนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่านประธานก็ไม่รู้ว่าจะเห็นได้ข่าวมาอยู่ว่าท่านประธานอยากจะเปลี่ยนอยู่นะครับแล้วก็ปีงบประมาณมันก็จะหมดสามสิบกันยานะครับก็เป็นโอกาสที่ที่ประธานกรรมาธิการเขาอาจจะสับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆนะครับก็ดังนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าบทบาทในสภาผมก็ในฐานะกรรมาธิการก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับไอ้ครั้นจะไปรอสภาร่างรัฐธรรมนูญอันใหม่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่เท่าที่เห็นก็คือว่าตัดโอกาสคนที่ถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดไม่ให้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับผมเองก็จะอยู่ด้านนอกสภานะครับก็ขับเคลื่อนกับคณะก้าวหน้าร่วมกับคุณธนาธรต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือต้อง ขับเน้นเรื่องรณรงค์การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแน่นอนเสียงชี้ขาดมันจะอยู่ในสภาแต่ว่าในสภาจะหันมาสนใจเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอย่างจริงจังก็ต่อเมื่อนอกสภากดดันนะครับดังนั้นผมก็จะไปเคลื่อนอยู่ข้างนอกเรื่องรณรงค์การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านรูปแบบเสวนาวิชาการผ่านการอภิปรายถกเถียงกับฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายที่เห็นต่างต่างๆนะครับก็คิดว่าเรามีความถนัดในเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญก็จะเอาเรื่องนี้ไปใช้นะครับแล้วก็มองมองอยู่เหมือนกันครับว่ามีมหาวิทยาลัยหลายที่เชิญไปสอนหนังสือนะครับก็คิดว่าอาจจะกลับไปสอนบ้างนะครับเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ
อาจารย์คะ
กังวลไหมคะว่าถ้าเกิดมองว่าไปเคลื่อนไหวนอกสภาแล้วตัวเองจะกลายเป็นแกนนำม็อบหรือว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของกลุ่มนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ ข้อครหาว่าผมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมเนี่ยมีมาโดยตลอดนะครับผมก็ยืนยันตลอดว่า นิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนที่ชุมนุมกันอยู่ตอนนี้ ผมไม่เคยปฏิเสธนะครับหลายคนก็เป็นคนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่มาเมื่อครั้งที่แล้วหลายคนเป็นอาสาสมัครที่เคยทำงานกับเรามานะครับแล้วพรรคมันยุบไปก็แยกย้ายกันไปนะครับหลายคนก็สนับสนุนการชุมนุมนะครับแต่ไอ้ครั้งถึงขนาดที่ว่าผมเป็นคนไปบริหารจัดการเนี่ยผมก็คิดว่าเราคิดกันแบบนี้ก็เป็นการดูหมิ่นดูแคลนนักศึกษาไปหน่อยนะครับนักศึกษาเขามีความคิดนะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการชุมนุมอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ผมเองเนี่ย หลายเรื่องก็ไม่ทันเขาด้วยนะครับหลายเรื่องก็ตามเขาไม่ทันนะครับหลายเรื่องก็เห็นด้วยกับเขาหลายเรื่องก็เห็นต่างกับเขานะครับแต่ในสุดท้ายแต่นั่นก็คือมันเป็นเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนของพลเมืองไทยนะครับที่อยากจะเห็นบ้านเมืองนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมอยากจะ เน้นตรงนี้นิดนึงนะว่าพยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติครับเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการชุมนุมเป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้ฝ่ายนี้แสดงออกนะครับเดี๋ยววันหน้าอีกฝ่ายหนึ่งก็มีโอกาสแสดงออกเหมือนกันเราอย่าไปปิดกั้นโอกาสการแสดงออกของใครเราต้องพยายามคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเราอาจจะกลายมาเป็นเสียงข้างน้อยแล้วเราก็ต้องออกไปประท้วงเหมือนกันนะครับทุกทุกทุกฝักทุกฝ่ายไม่ได้เป็นผู้ชนะตลอดกาลครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับนักศึกษาวันนี้ นะครับวันหน้าคุณอาจจะกลายเป็นเสียงข้างน้อยและคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับเสียงข้างมากก็ได้คุณก็ต้องออกไปเรียกร้องเหมือนกันนะครับอยากจะมองให้มันเป็น ภาวะวิสัยว่าทุกๆคนเป็นผู้ทรงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับแล้วก็เป็นความสวยงามของของระบอบประชาธิปไตย
ฝากถึงฝากถึงข่าวกรณีที่มีข่าวกระแสข่าวเรื่องของการรัฐประหารอาจารย์ยืนยันจุดยืน
ผมยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าการรัฐประหารเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่นอกจากไม่สอดคล้องกับวิถีทางประชาธิปไตยแล้วยังเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกต้อง พอดีน้องๆนักศึกษาเขาจะชุมนุมกันวันที่ สิบเก้า กันยาพอดีนะครับ สิบเก้า กันยานี่มีความสำคัญนะครับย้อนกลับไป สิบเก้า กันยา สี่เก้า ผมเห็นว่าวันนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ทางการเมืองไทย ร่วมสมัยและก็ยังเคลียร์ยังแก้ไขปัญหาวิกฤตนี้ไม่จบมันติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สี่เก้า แล้วก็เดินทางต่อมาเรื่อยๆคือเอาอำนาจของประชาชนไปเอาไปแล้วนะครับประชาชนจะได้กลับมาก็ไปเอาของเขากลับมาอีกนะครับผ่านกระบวนการตุลาการพิวัตรบ้างผ่านการยุบพรรคการเมืองบ้างผ่านการรัฐประหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งปีห้าเจ็ดบ้างผ่านการสลายการชุมนุมต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันเริ่มต้นติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สี่เก้า ดังนั้นถ้าหากวันนี้จะหาทางออกจากวิกฤตการณ์การเมืองด้วยการรัฐประหารอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมก็ว่ามันก็จะผิดซ้ำไปกันใหญ่นะครับจริงๆวิธีการมันแก้ไขได้ง่ายมากครับทำรัฐธรรมนูญให้กลับมาเป็นปกติบทเรียนที่ผ่านมาเรามีมาแล้วนะครับก็คือว่า กว่ารัฐธรรมนูญ สองหนึ่ง กว่ารัฐธรรมนูญ สามสี่ จะปรับให้เป็นประชาธิปไตยได้เนี่ยเราต้องเสียเลือดเนื้อจากเหตุการณ์พฤษภาสามห้า ในเมื่อบทเรียนมันมีอยู่แล้วแล้วทำไมเราต้องเดินหน้าไปสู่การเสียเลือดเสียเนื้อเดินหน้าไปสู่การรัฐประหารทำไมเราถึงไม่แก้กันในกติกานะครับผมคิดว่าวันนี้สวหลายท่านก็ก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่าพร้อมจะแก้นะครับอยากจะให้หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอย่าใช้อำนาจนอกระบบแล้วถ้าหากมีรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชน ยืนยันกับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับว่า ผมนะครับและคุณธนาธรจะออกไปต่อต้านการรัฐประหารครั้งนี้อย่างถึงที่สุดแน่นอนครับ
อาจารย์คะมีพอวิเคราะห์การเมืองเขาเหมือนว่าแล้วก็มีกระแสข่าวว่าในวันที่ สิบเก้า นี้อาจารย์จะไปประกาศเป็นแกนนำการชุมนุมด้วยค่ะ
ก็คงคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับก็ผมเองในฐานะพลเมืองไทยนะครับก็เอาใจช่วยให้กำลังใจเขานะครับผมคิดว่า เราเราต้องพยายามมองนะฮะ นิสิตนักศึกษาเยาวชนเนี่ยเขาเป็นตัวของตัวเขาเองเขามีความรู้ความสามารถเขามีเสรีภาพในการเลือกที่จะแสดงออกแบบใดนะครับเอ่ออย่าไปคิดว่ามีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเขานะครับเอ่อถ้าถ้าผมเป็นนิสิตนักศึกษาเองผมก็เสียใจที่ ไม่คนมักจะมองว่ามีใครอยู่เบื้องหลังตลอดนะครับทั้งๆที่จริงๆก็เขาเขามีวิจารณญาณของเขาเองเขามีสติปัญญาเขามีการครุ่นคิดของเขาได้เองนะครับผมเองก็ยังยัง รอดูอยู่นะฮะถ้าวันนั้นไม่มีงานก็คิดว่าเป็นพลเมืองไทยผมสนับสนุนการชุมนุมครั้งนี้ผมยืนยันมาหลายครั้งนะครับก็ก็คงจะจะจะไปร่วมสังเกตการณ์ไปร่วมชุมนุม
การการชุมนุมที่มีคนเยอะๆเนี่ยมักจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อวานพลเอกประยุทธ์เองก็พูดถึงเรื่องมือที่สามอยู่เหมือนกันอาจารย์มองประเด็นนี้
ครับ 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 คือเวลาเรามีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือมือที่สามหรือการใช้กำลังเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ในการสลายการชุมนุมเนี่ย แทนที่จะชี้นิ้วโทษไปที่ผู้ชุมนุม มันต้องชี้นิ้วโทษกลับไปที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยมันเป็นหลักมันเป็นเสรีภาพอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงหรือเหตุการณ์มือที่สามเกิดขึ้นมันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนบอกว่าถ้าไม่อยากเจอมือที่สามไม่อยากให้เกิดความรุนแรงกลับบ้านไปนอนเฉยๆอันนี้ไม่ถูกหลักที่ถูกต้องคือเขาเป็นเสรีภาพเขาเขาจะชุมนุมตามกรอบกติกานะดังนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องต้องควบคุมนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีมีบรรยากาศอะไรแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นมือที่สามหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ดีเนี่ยลอง มองเข้าไปที่การชุมนุมทุกคนเป็นลูกหลานนะครับทุกคนเป็นอนาคตของชาตินะครับอย่าอย่าสร้างสถานการณ์จนมันลุกลามบานปลายไปไปจนถึงเหตุการณ์ที่เราควบคุมกันไม่ได้นะครับ